สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเข้ามาให้ กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์นะคะวันนี้เราจะมาดูดวงของคนชาวราศีกุมภ์นะคะราศีกุม ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะมาดูซิว่าดวงชะตาจะเป็นอย่างไรใน1เดือนนี้นะคะไพ่เสี่ยงทาย10ใบแรก Page of Pentacles Four of Pentacles Five of Pentacles Nine of Wands Justice The Hermit Nine of Pentacles Five of Wands Nine of Cups and Eight of Wands เรามาดูภาพรวมสิว่าคนชาวราศีกุมในเดือนนี้นะคะเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะจากไพ่ที่ขึ้นมาอยากจะบอกว่า เรื่องการงานและก็การเงินของคนชาวราศีกุมนั้นเรียกว่าถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะไพ่งานของคุณขึ้นมา3ใบนะคะแม้ว่างานนั้นอาจจะแบบว่า ทำงานเยอะวันเถอะทำงานเยอะจนไม่มีเวลานะคะงานเหนื่อยงานหนักแต่มันเป็นงานที่ เรียกว่า ทิ้งไม่ได้นะคะทิ้งไม่ได้มันต้องทำเหมือนกับ ถึงแม้จะมีหลายอย่างก็ตามแต่อีกหนึ่งในนั้นหนึ่งอาจจะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นงานประจำมีรายได้ประจำสองอาจจะเป็นงานที่มีความรักความชอบความถนัดในงานนั้นนะคะ สามอาจจะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นงานที่อยู่ในบ้านในครอบครัวหรือกิจกรรมอื่นๆนะคะเรียกว่า คนชาวราศีกุมในเดือนนี้ไม่ค่อยได้มีเวลาทำงาน7วันนะคะและก็เดินทางบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเดินทางในเรื่องของการทำงานหรืออาจจะเดินทางในเรื่องการไปพบปะผู้คนติดต่อสร้าง connection หรือ สร้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ กัลยาณมิตรที่ดีต่อใจที่ได้พูดคุยแล้วมันมีความสุขทางใจหรือได้คลายปมอะไรต่างๆที่มันติดขัดอึดอัดอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะ ไพ่ใบแรกของคนชาวราศีกุมนั้นก็คือไพ่เด็กถือเหรียญไพ่เงินขึ้นมาใบแรกถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะคะเป็นไพ่ที่ดีที่สุดในจำนวน70กว่าใบนะคะ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าคนชาวราศีกุมใครหลายๆคนตอนนี้กำลังคิดมองหาทางหรือจะคิดจะทำอะไรเพื่อเป็นการสร้างรายได้เสริมเพิ่มเติมถ้ามีช่องทางก็จะทำทันทีนะคะดูจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะคือสมองเนี่ยจะคิดถึงในเรื่องของการเงินเพราะหลายๆคนอาจจะเรียกว่ามีอะไรรอในการที่จะต้องได้จ่ายเงินนะคะจึงจะต้องมองหาลู่ทางหรือช่องทางในการสร้างรายได้การสร้างรายได้ของคนชาวราศีกุมนั้นนะคะก็อาจจะมาจากฝีมือในการทำงานคุณมีพรสวรรค์หรือมีความถนัดในตัวตนหลายอย่างอะไรลักษณะนี้นะคะนอกเหนือจากงานประจำหรือเรียกว่าสามารถที่จะรับอะไรต่างๆที่มันอาจจะไม่ใช่ความถนัดมันอาจจะเป็นจ็อบซึ่งเรียกว่ามันไม่ได้ต้องใช้ความสามารถอะไรเยอะเพียงแต่ว่าเราบริหารจัดการเวลาให้มันลงตัวมันก็สามารถรับงานพิเศษได้อะไรลักษณะนี้นะคะในหลายๆคนนะคะหรืออาจจะเรียกว่า บางคนอาจจะ มองหาด้วยการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเพราะมีไพ่ฤาษีขึ้นมาด้วยอะไรลักษณะนี้นะคะจะทำให้คุณมีรายได้หรือมีช่องทางเพิ่มขึ้นในการสร้างเม็ดเงินนะคะแล้วก็มีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาเรียกว่าการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินนั้นจะเกิดขึ้นนะคะคนชาวราศีกุมนั้นจะคิดเยอะในเรื่องของการทำอย่างไรถ้าใครมีเงินมากอยู่แล้วก็อาจจะคิดว่าทำอย่างไรจะได้มากขึ้นคนที่ไม่มีเงิน มากพอก็อาจจะคิดในเรื่องของเราจะ ใช้เงินอย่างประหยัดอย่างไรถึงจะไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ให้มันลงตัวนะคะไม่เดือดร้อนอะไรลักษณะนี้นะคะหรือเรียกว่าวางแผนนะคะการเงินให้กับบริวารของคุณอะไรลักษณะนี้นะเพราะว่าคุณจะต้องได้ช่วยเหลือผู้คนนะคะผู้คนในที่นี้อาจจะเป็นคนที่ถ้าใครมีเงินก็อาจจะเรียกว่าเป็นการทำบุญช่วยเหลือบุคคลซึ่งเขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของ อาหารอะไรลักษณะนี้นะคะคนที่เดือดร้อนคุณต้องการที่จะทำบุญสุนทานนะคะไปวัดทำบุญหรือช่วยเหลือคนบางคนอาจจะช่วยเหลือในเรื่องของทรัพย์สินสิ่งของเงินเม็ดเงินหรืออาหารหรือของกินหรือ ให้คำแนะนำอะไรลักษณะนี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเพราะมีไพ่ฤาษีขึ้นมาเป็นไพ่บอกไพ่สอนไพ่ทำคุณงามความดีไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาถือว่าอาจจะได้ไปช่วยเหลือคนที่เขาลำบากหรืออาจจะเป็นลูกหลานของเราเองอะไรลักษณะนี้เกิดขึ้นนะคะหรือไม่คุณอาจก็จะได้ลงทุนอยากจะทำอะไรที่ว่าบอกไปเลยว่าอยากจะทำมองหาช่องทางทางการเงินอยากทำอะไรเสริมเพิ่มเติมในเรื่องของการสร้างงานสร้างเงินเกิดขึ้นเพราะว่าคุณก็มีไพ่ Nine of Pentacles ขึ้นมานั่นก็คือว่าการเดินทางการหาประสบการณ์ในเรื่องของการสร้างรายได้นะคะอาจจะเรียกว่าเป็นการศึกษาหาความรู้อย่างที่พูดไปข้างต้นนะคะแล้วก็มีกัลยาณมิตรคนชาวราศีกุมเป็นคนที่เจรจาพาทีนะคะโดยพื้นดวงแล้วก็ตามและในเดือนนี้ก็ยังขึ้นมาไพ่ฤาษีไพ่ Temperance ซึ่งเป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้แล้วก็มี ดาวพุธเข้ามาประกบด้วยนะคะมีไพ่ Temperance ขึ้นมาประกบ แล้วก็มีไพ่ที่เรียกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์ในเรื่องของ การสร้างเสน่ห์การสร้าง connection นะคะเป็นไพ่ กัลยาณมิตรอะไรลักษณะนี้เพราะนั้นก็มันจะเสริมดวงเป็นอย่างดีในเรื่องของการที่เรียกว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับการที่ต้องติดต่อกับผู้คนการที่จะทำให้ผู้คนนั้นเขาเห็นชอบเห็นด้วยชอบในสิ่งที่คุณทำหรือสนับสนุนในสิ่งที่คุณทำนะคะต้องการออเดอร์ สินค้าคุณอะไรลักษณะนี้นะคะเกิดขึ้นนะและก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จถ้าเกิดคุณคิดที่จะทำในสิ่งเหล่านี้มันมีอะไรต่างๆที่ดีอยู่ในตัวตนอยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าคุณนั้นก็อยู่จากไพ่ที่ขึ้นมาคือใช้ความคิดที่มันสร้างสรรค์หน่อยนะคะใช้เสน่ห์ที่มีใช้ความรู้ความสามารถความขยันที่คุณมีในตัวตนลดในเรื่องของความใจร้อนความขี้หงุดหงิดในบางครั้งที่มันอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยโอเคหรืออาจจะหงุดหงิดในเรื่องของบางคนที่อาจจะไม่ได้มี งบประมาณเยอะนะคะอาจจะต้องรัดเข็มขัดนะคะอะไรเหล่านี้ในการที่อย่าดึงเรื่องไปเกี่ยวข้องกันเวลาทำงานกับ เรื่องปัญหาความไม่สบายใจส่วนตัวมันจะไป ทำให้งานของเรานั้นมันอาจจะสะดุดมันอาจจะไม่ได้คุณภาพมากพอในการที่จะไปสื่อสารกับใครแล้วให้เขาเห็นด้วยหรือให้เขาตกลงซื้อสินค้าของคุณอะไรลักษณะนี้หรือเขาสนับสนุนคุณนะคะ รายได้ของคนชาวราศีกุมในเดือนนี้ก็อยากจะบอกว่ารายได้นั้นจริงๆอย่างที่พูดไปนะคะคุณขยันมากคุณก็มีรายได้มากนะคะคุณ มีความคิดมีไอเดียมีการปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของความสามารถของคุณฝีมือของคุณมากยิ่งขึ้นก็จะมีรายได้เข้ามามากยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะใครที่มีฝีมือเฉพาะด้านนะมีในเรื่องของงานฝีมืองานช่างอะไรลักษณะนี้ก็จะเป็นอะไรยิ่งดีเลยทีเดียวนะคะส่วน ในเรื่องของที่มันจะติดใจในเรื่องของคนชาวราศีกุมซึ่งอาจจะมีความที่เรียกว่าอารมณ์ค่อนข้างที่จะขึ้นขึ้นลงลงได้ก็คือในเรื่องของการที่คุณจะต้องมาดูแลบริวารของคุณบางคนอาจจะมีลูกอะไรลักษณะนี้นะคะอาจจะได้ตัดสินใจทำอะไรให้กับลูกหลานซึ่งถ้าเกิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือในเรื่องของการอยู่ดีมีสุขในเรื่องของบ้านช่องห้องหอหรืออะไรก็ตามนะคะที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่มันจะ ต้องได้ใช้เงินนะคะหรืออาจจะต้องการคำปรึกษาคุณก็อาจจะต้องได้ให้คำปรึกษานะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะออกมาในรูปของทั้งคำปรึกษาและก็การช่วยเหลือในเรื่องของเงินเพราะมีไพ่5เหรียญขึ้นมาด้วยนะคะแล้วก็มีไพ่ Justice ขึ้นมาในตำแหน่งบริวารเพราะฉะนั้นก็จะทำให้ อารมณ์ของคุณนั้นมันก็อาจจะมีได้บ้างนั่นแหละเพราะว่าคุณก็เป็นราศีธาตุลมด้วยนะคะมีอาจจะมีขึ้นมีลงได้ตามสถานการณ์ทุกคนนั่นแหละนะแล้วก็ สิ่งที่มันจะชดเชยในเรื่องของการที่เรามีความไม่สบายใจก็คือในเรื่องของอาจจะต้องได้ไปพบปะสังสรรค์บ้างอะไรเหล่านี้แหละมันก็เลยทำให้ค่าใช้จ่ายของคุณบางทีมันอาจจะหลงลืมไปนะคะคุณเลยเหมือนกับว่าการรัดเข็มขัดของคุณมันก็อาจจะขอให้มันบริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้มันถูกทิศทางแค่นั้นเองนะคะมันไปได้นะแต่มันใครๆก็ต้องมีสังคมมีความสบายใจในเรื่องของการพูดคุยเนาะมันไม่ได้พูดเลยมันไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดมันเยอะเกินไปบ่อยเกินไปมันอาจจะไม่โอเค คุณหาเงินมาได้ดีในหลายๆคนก็มีฐานะทางด้านการเงินแล้วก็มีงานที่ได้ทำตลอดเวลาแต่ว่าสิ่งที่มันจะต้องดูให้มันชัดว่าใครมันจะเหนือกว่าใครก็คือในเรื่องของความอดทนในเรื่องของการทำงานอย่างต่อเนื่องและก็ขยันและก็คุณบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเป็นไหมนะคะและก็บริวารของเรานั้นนะคะเราบอกเราสอนเราเลี้ยงเขา ให้เขาเป็นคนดีได้ไหมถ้าเขา ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้หรือเป็นคนดีไม่ได้เราไม่มีเวลาบอกสอนเขาเลยมันก็อาจจะมาเกี่ยวข้องในเรื่องของค่าใช้จ่ายการต้องการความช่วยเหลือจากเราอะไรลักษณะนี้เพราะนั้นต้องบริหารในทุกๆอย่างให้มันถูกหลักถูกการถูกทิศทางนะคะแล้วคุณก็จะได้ไม่มีอาการแบบว่า เซ็งๆนะคะเพราะมีไพ่8ถ้วยขึ้นมาในตำแหน่งวินาศแล้วก็เหมือนกับคุณจะต้องมานั่งคิดนะคะ คิดเยอะในเรื่องของการที่จะต้องช่วยเหลือ คนรักลูกๆอะไรลักษณะนี้เพราะมันขึ้นไพ่ฤาษีแล้วก็ไพ่6เหรียญนะคะหรือบางคนก็อาจจะได้มีการเรียกว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินสิ่งของก็อาจจะได้มีการกู้ยืมเงินในเป็นการส่วนตัวจากธนาคารหรือจากใครคนใดคนหนึ่งที่เขามีจิตใจที่ว่าเมตตาเราแต่ยังไงมันก็เป็นเงินที่แบบว่าเราจะต้องคืนเขาอะไรลักษณะนี้มันอาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกเรียกว่าไม่ค่อยจะสบายใจสักเท่าไหร่ในหลายๆคนนะคะไม่ได้หมายความว่าทุกคนบางคนก็มีฐานะทางการเงินดีมีลูกที่เรียกว่าส่งเสริมอะไรทางนี้นะคะเพราะมีไพ่เด็กเหรียญนะคะก็ทำให้คนคนนั้นก็อาจจะไม่ได้มีความที่เรียกว่าติดขัดปัญหาอะไรในจิตใจก็สบายๆแบบชิลๆเดือนนี้ก็อาจจะเดินทางท่องเที่ยวใช้เงินมีความสุขเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะแต่บางคนก็อาจจะได้คิดมากเกี่ยวกับเรื่องของการงานหรืออาจจะในเรื่องของการเงินซึ่งมันเกิดขึ้นนะคะมีไพ่แบบหลายคนก็เซ็งแต่หลายคนก็รู้สึกว่ามีความแฮปปี้คืออยู่ได้เพราะฐานะทางการเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันวัยของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอยู่ในวัย เพิ่งก่อร่างสร้างตัวบางคนก็อาจจะอยู่ในวัยที่เรียกว่าเกษียณแล้วมีอะไรพร้อมทุกอย่างแล้วอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งซึ่งอาจจะช่วยได้ก็คือ มีไพ่ฤาษีขึ้นมาก็อยากจะบอกว่าก็อยากจะให้มีทำอะไรให้มีสติเยอะๆแล้วก็รู้จักที่จะทำบุญสวดมนต์ เจริญสติเจริญสมาธิบ้างในสิ่งเหล่านี้มันจะสามารถช่วยคนชาวราศีกุมได้นะคะเพราะมีไพ่ฤาษีขึ้นมาให้คุณปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามแล้วมันจะส่งผลในเรื่องของจิตใจและทำให้คุณมีสติสมาธิในการคิดการแก้การทำอะไรหลายๆอย่างหรือไม่อาจจะเป็นปาฏิหาริย์สิ่งที่มันไม่น่าจะได้มันก็อาจจะเกิดปาฏิหาริย์ให้คุณได้ในสิ่งนั้นหรือสามารถพลิกอะไรต่างๆให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะและนี่ก็เป็นการดูดวงในเรื่องของการงานและการเงินนะคะ เรามาดูความรักของคนชาวราศีกุมสายโสดนะคะ คนสายโสดนั้นนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ Nine of Cups ขึ้นมานะคะ แต่ว่ามีไพ่ฤาษีขึ้นมา หลายคนชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีพูดเก่งพูดแล้วคนชอบนะคะ มีความโดดเด่นในเรื่องของเขาเรียกว่าสวยงามตามธรรมชาตินะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องเหล่านี้ แต่ว่าค่อนข้างคนชาวราศีกุมนั้นจะในเดือนนี้มีไพ่ฤาษีก็ค่อนข้างจะเลือกนะคะ คนคนนั้นจะต้องเป็นคนดีจริงๆ คนคนนั้นจะต้องสามารถมาช่วยเหลือเกื้อกูล เพราะมีไพ่ Six of Pentacles ขึ้นมานะคะ ใจดีนะคะ ช่วยเหลือเกื้อกูล โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะ อะไรลักษณะนี้อาจจะพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่อย่างนั้นแล้วฉันก็สามารถอยู่ได้แบบชิวๆ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นอะไรที่เรียกว่า เหมือนกับว่ากำลังมองช่องทางในเรื่องของการหาเงินการทำงาน แต่ถ้าเกิดช่องทางการหาเงินมาในรูปของ สัตว์สองเท้าอะไรลักษณะนี้นะคะ ก็จะตัดสินใจเหมือนกันถ้าเกิดว่าเป็นไปตามสเปคที่ตั้งเอาไว้นะคะ นี่ก็เป็นลักษณะความรักของคนสายโสดนั้น แต่ละคนก็ดวงจังหวะดวงไม่เหมือนกันนะ หลายๆคนก็อาจจะเจอนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นรักต่างวัยอะไรทั้งนี้เป็นไพ่ฤาษีนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็คุณก็ดูเอาเองนะคะว่ามันพื้นดวงแต่ละคนมันเป็นอย่างไร ถ้าใครไม่แน่ใจหรือไม่รู้ก็ติดต่อมาที่อ.ปัฐได้เลยนะคะ ส่วนความรักของคนสายคู่นะคะ คนสายคู่ในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะเรียกว่าเหมือนกับอารมณ์ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่นะคะ มันเป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่ามันมีไพ่สี่เหรียญขึ้นมาประกบกับไพ่เก้าดาบนะคะ เหมือนกับว่าจะปวดหัวกับในเรื่องของ ความมีเสน่ห์ของคู่ของคุณ อาจจะเป็นตัวคุณหรืออาจจะเป็นคู่ของคุณก็ไม่รู้นะคะ ทำให้คนชาวราศีกุมนั้นค่อนข้างที่จะมีความเซ็งๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าในช่องวินาศกับช่องอรินั้น มันคือไพ่ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะไม่โอเค มันอาจจะได้บางคนอาจจะออกไปพบปะสังสรรค์เจอเพื่อนเยอะจนเกินไป หรืออาจจะไม่มีเวลาให้กันอะไร หรืออาจจะทำงานคนละ เวลาอะไรลักษณะนี้นะคะ มันมีความมีเสน่ห์แล้วอาจจะมีความเรียกว่ารักกันเกินลิมิต <laughs> รักกันมากจนเกินไปก็เรียกว่าอาจจะมีความหึงหวงได้อะไรลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะคะ จะต้องพยายามแหละว่าจะแก้ยังไง จะแก้ที่ตัวเรา ถ้าเราเป็นก็ต้องแก้ที่ตัวเรานะคะ ต้องไว้ใจ ถ้าเกิดเขาเป็นคุณก็ต้องรู้จักที่จะอธิบายให้เขาฟังว่าคุณไปไหนมาไหนอะไรยังไง ทำให้เขาไว้ใจอะไรแบบนี้นะคะ รักกันเป็นอะไรที่ดี แต่ถ้ามันมากเกินไป มันก็จะเกิดความทุกข์ได้นะคะ น้อยเกินไปมันก็จะเหมือนกับไม่ใส่ใจ ความรักมันก็อาจจะ ลดกำลังลง มีการเรียกว่าบั่นทอนความรักลงอะไรลักษณะนี้ เพราะนั้นเอาให้มันแบบพอดีพอดีนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามการพูดจาไพเราะเพราะพริ้งการดูแลใส่ใจเป็นอะไรที่ดีที่จะทำให้ความรักนั้นยั่งยืนยาวนานนะคะ และนี่ก็เป็นการดูดวงของคนชาวราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคม 2514 ถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องอ.ปัฐ ยิปซีพยากรณ์ด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ